สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศแถวบ้าน อันนี้ก็เป็นป่าสนที่อยู่ตรงข้ามบ้านเลย เฮาย่างข้ามหนทางมาก็คือเข้าป่าเลย บรรยากาศอันนี้ก็คือวันอาทิตย์เนาะ พอมาวันจันทร์ก็คือหิมะตกแล้ว เธองงบ่ <laughs> มันก็เป็นปลายฤดูหนาวเนาะ อันช่วงนี้ก็สิเป็นหิมะตกส่งท้ายฤดูจ้า มื้อนี้ก็สิพามาเฮ็ดเมนูง่ายๆ กินเด้อจ้า มื้อนี้อยากกินแบบซดร้อนๆ ก็เลยสิมาเฮ็ดซุปสาหร่ายเกาหลีให้เบิ่ง เริ่มต้นก็คือเฮาเอาสาหร่ายวากาเมะเฮามาแช่น้ำ แล้วก็เอาเห็ดตากแห้งเฮามาแช่เนาะ ตามสูตรก็สิบ่มีเห็ดเด้อจ้า แต่ว่าฉันมักกินเห็ด เห็ดตากแห้งที่ฉันใส่ทุกคลิปก็เก็บมาจากป่าตรงข้ามบ้านนั่นนะจ้า แล้วก็มาตากแห้งไว้ถ้าใช้เนาะ ขั้นตอนต่อไปมาหั่นเนื้อวัวของเราให้เป็นชิ้นเล็กๆ เลยจ้า แล้วก็หั่นกระเทียม อันนี้เธอเห็นบ่ กระทะฉันเป็นคราบคล้ายๆ อยู่ ได้มาจากการทำแฮมเบอร์เกอร์มื้อเช้าเด้อจ้า <laughs> คร้านล้างเนาะ โอ้ย เมื่อกระทะร้อนแล้ว เราก็เอากระเทียมลง แล้วก็เอาเนื้อวัวเฮามาผัดให้มันจนสุกเด้อจ้า แล้วก็เอาเห็ด เอาสาหร่ายมาใส่ ผัดๆ สักครู่ แล้วเราก็มาเทใส่หม้อต้มน้ำของเราเลย จากนั้นก็ตุ๋นไปจ้า นี่ก็สิเป็นเนื้องัวจากต้นคลิปเนาะที่ฉันเหลือไว้ ฉันก็สิมาปิ้งใส่ห่อข้าวจ้า ก็ใส่พวกรสดี พริกไทย ผงชูรส ใส่เกลือลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน นี่ ใส่ช้อนบ่สะใจ ใส่มือเลยจ้า ยำๆ ไปเลย เราก็มาตั้งกระทะ แล้วก็หยอดน้ำมัน แล้วก็ตอกไข่ลงไปจ้า มื้อนี้จะดาวไข่ไปกินโรงงาน เมนูง่ายๆ ขี้คร้านแฮงมื้อนี้ จากนั้นเราก็เอาฝามาคลุมไว้ รอให้ไข่สุกจ้า เมนูไข่ก็เป็นเมนูเฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้า บางเทื่อไข่แผงหนึ่งฉันก็ได้บ่พอเดือน ไข่สุกแล้วเราก็ตักไข่ออกเนาะ แล้วก็เอาเนื้อเฮาน่ะมาจี่เลยจ้า จากนั้นเราก็มาปรุงรสของอันซุปสาหร่ายเกาหลีของเฮา ใส่ผงชูรสลงไป ใส่รสดี ใส่เกลือลงไป แล้วก็ใส่อันมิโซะลงไป ก็คือเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นนะจ๊ะ บ่มีของเกาหลีเนาะ ก็ใส่ของญี่ปุ่น ปกติเขาก็อาจจะบ่ได้ปรุงแบบนี้เด้อจ้า แต่ว่าฉันน่ะฟิวชั่น เติมมันซุแนวละความนัว เติมลงไปมันแซ่บๆ ค่ะ แล้วก็มาใส่ซอสเนาะ ระหว่างนั้นเราก็กลับพลิกเนื้องัวเฮาบ้าง เดี๋ยวมันสิไหม้เนาะ เสร็จแล้ว ตักใส่ถ้วยรอเลยจ้า เดี๋ยวมันร้อน แล้วก็เนื้องัวของเฮาก็ได้ที่พอดีจ้า แล้วก็เอากรรไกรมาตัดๆ เป็นชิ้นน้อยๆ ให้มันพอดีคำ ยามไปฮอดโรงงานก็คือตักเข้าปากเลย บ่ต้องมาฉีกเนื้องัวให้มันยากจ้า ค่ะ ก็สิมาซิมให้เบิ่งเด้อบัดทีนี้ ซดฮ้อนๆ เบิ่งดูลวกปาก โอ้ย ฮ้อนบ่หญิง เฮ้ย แซ่บเด้ เห็นว่าก็ได้ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ